ผมได้โปรเจคเตอร์มาใหม่ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกันเลย
เฮ้ยนี่นี่นี่ฉันว่านายพอก่อนเถอะนะ เดี๋ยวตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับหรอก
และนี่คือโปรเจคเตอร์จาก expose เขาบอกว่าแพงแต่ชัดมากเลยจัดมาลองดู อุปกรณ์ก็มีตามนี้เลย ด้านหลังของตัวโปรเจคเตอร์ก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์หรือเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์และเชื่อมต่อกับลำโพงก็ทำได้เลย มีรีโมทควบคุมมาให้ และมีเซ็นเซอร์ปรับหน้าจออัตโนมัติ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาลองใช้งานเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้กัน โปรเจคเตอร์ตัวนี้ให้ความคมชัดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ตั้งค่าบลูทูธต่างๆ และที่สำคัญเป็นภาษาไทยใช้งานง่าย ปรับการซูมหน้าจอได้ ปรับมุมจอให้พอดีกับผนังห้องของเรา ใช้ระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมผ่าน Google Play ได้ เรามาลองเปิดคลิปวิดีโอดูกันว่ามันจะ smooth แค่ไหน
วันนี้เสนอตอนภูเขาไฟฟูจิ
และขนาดของจอเนี่ยปรับได้ใหญ่สุด สองร้อย นิ้วเลยนะ เดี๋ยวผมลองเทียบกับแมวให้ดู
เฮ้ยมึงจะอุ้มกูทำไมวะ ปล่อยดิ ปล่อยกูดิ ยังจะเขย่ากูอีกเหรอชักชักจะไม่ไหวแล้วต่อยกูไหม
และลำโพงก็เสียงดีด้วย
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้น บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ พี่จะพากินคะน้าแต่น้องอยากกิน
และการฉายภาพเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างสว่างเลย แต่ถ้าอยากได้อรรถรส feel โรงหนังก็แนะนำให้ปิดไฟห้องให้มืดที่สุดก็จะได้ความคมชัดและความสว่างที่ดีมากขึ้น บอกเลยว่าเปลี่ยนห้องเป็นโรงหนังเนี่ยทำได้ไม่ยาก มีงบ สองพัน นิดๆทำได้เลย กดดูที่ตะกร้าได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับจุ๊บๆ